Huh?
อ๋อฟังกิ้ง ไม่กูขี้ขวาโดนมันเต็มตัวเลย เกมกากไอ้เหี้ย เสร็จ70
Spike planted. Thanks, Wings.
สโมก
There's my buddy.
หนึ่งสโมกสองตัวเอ็ม
ไม่แฟงมาตัวหนึ่ง
Last player standing.
โอ้จริงขนาดนั้น
ถ้าเพื่อนกูเอาหัวไปโหงไม่สูง กูจะพูดคำว่า ไอ้ควาย
They will die. Hopeless and afraid.
โอเค
ทำไปแล้วใครจะถ่ายมาวะ เฮ้ย
Wingman's planting.
Enemy spotted.
ปืนไม่แรงหลบไป
เอาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหมันมอง ลูกสอง
Enemy spotted A. Sit down.
เอ้ยแฟงช็อตกัน ลูกซองสองตัวเลย
Last player standing.
วิ
One enemy remaining.
ไอ้นี่ก็ลูกซองไอ้นี่ก็ลูกซองเพื่อน จริงมันเอาลูกซองกูไป เอ้ยเอา
Oh no.
อันเจน
It's okay, it's okay.
ไม่เป็นไรเลย กูเลี้ยวเลย
ควายสองตัวไม่ถือระเบิดด้วย
ไอ้มินทำมาดิ ควายสองตัวกำลังมองหน้ากันอยู่
ไม่คุย
Grenade!
ไอ้ว่า
ว่าไง
เลื่อนแบบ
There. Last player standing.
Oh no.
ไม่ฟ้าที่
โอ้โหแพนเซฟเหรอ
อืม
โอ้ย
ไอ้ว่า ควายกำลังมองฟ้าเห็นปะ รอทุกท่าน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้
Tactics here.
เดี๋ยวกูโชว์เดี๋ยวกูโชว์ เดี๋ยวควายตายหนึ่ง ควายตายหนึ่ง
โง่
มีใกล้ใกล้ใกล้ลูกสองลูกสอง
Bomb buddy out.
จริงป่ะ
Grenade!
จริงจริงจริง
ลิฟต์เห็นไหม
Colorful kill. Satchel out. Satchel out.
มันไม่ไกลหรอวะ
กูสโมกว่ะเพื่อน นี่ว่าใช่
เฮ้ย80
โอ้โน
กูยิงไปเก้าด้วยเทรดอะ
เก้าเลย
เก้าอะ เอาเก้าเลยกูยิงไปเก้าอะ เฮ้ย
เอ้ย นี่กูเองเอ้ยแล้วไปทำไม
Grenade!
เข้าสิ
You will not kill my ally.
เอ้ยเหนียว
โกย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 
ก็ไปก็ไปก็ไป เพื่อนสิเพื่อนสิ
โหบินมาไวมาก
Ready.
บินมาไวเลยยังซื้ออยู่เลย
Enemy.
<laughs>
เห็นปะ มันมีควายตายหนึ่ง
ก็ถูก
เพราะว่าโซว่าผิดโต๊ะยัง
ไม่เข้าเอดีกว่าเข้าเอดีกว่า
มาโด
ไปเข้า
นควายยิงอะ
เข้า เออ
เข้าใจ
Sage's walls are coming down.
ว่าชาวนาขาดเราไม่ได้
<laughs>
Bomb buddy out.
ไอ้ควายเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
Grenade! Here comes the party!
เอามันดิ
อ่าฮะ
โอ้ย
Alarm bot out. Satchel out.
เฮ้ยอย่าขวาง
Satchel out.
กูไม่ได้
Initiated.
เออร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 อ
กูตายแล้ว อ๋อ โอ้ย
ไปไหนไปไหนไป
อ่า
There.
ดับนี้ดับนี้
Can I get a drop? Alarm bot out.
เออ จำเอาไว้
เรื่องไหนก็ได้
ลูกซองนั้นใช้ป้องกันตัว
I need to blow something up.
ก็บีกระบองไง
ก็บีบอกที่อะไร
บีกระบองก็ป้องกันตัว
Bomb buddy out.
ยี่ ยาฮู เย่ วายเฮ้ย
ไม่ใช่ว่าอีกที สกายโนสกายา
Satchel out. Satchel out.
เพื่อน
โอ้ยสามตัวหนึ่งสองสาม สามสี่ หมดน้องกัน
Spike down C. One enemy remaining.
Thanks, Wings. Ready.
Short short market garage, sorry.
Last player standing.
Oh, 14, 14, 14, 14, 14.
1 HP.
อืม ไอ้เอ็งยืน โล่ไป
Found them. Killed my bot.
กดไข่อันนี้
1 HP.
Ah, swarm grenade out.
กดอีกลูกก็ได้
Swarm grenade out.
ไม่ได้ยินบ้านเนี่ย
โอ้ย Good job. Nice one. You so good.
เป็นกูอะกูสะดุ้งสะดุ้งเสียงมึงอะ
They don't have a single life worth saving.
อืม
See you on the other side.
มังกรมังกรมังกรเป็นแบบ
เล่นดีแล้วเล่นดีแล้ว
แต่ชอบเด้อ
Satchel out.
เฮ้ย
ไม่ฉีกตัวไง
ใช่สองตัวนะ
กูก็เป็นได้นีออน
ไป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  เออ
Spike down A. Last player standing.
เฮ้ย
ไม่เชียร์
กูไม่เคยชนะมันเลย
One enemy remaining.
Nice last one short.
หลัง
I have the spike.
กับดัก
30 seconds left.
Planet.
Ah!
อืมอืมแค่เดียวมาแบบ
Nice try.
โอ้บอก
Mm. Whoa,
มึง
whoa.
มังกรแดง
Oh, this again. Moving. This again. I can try.
ดูปิ
This.
ดู
Eh?
I'm not looking.
Oh,
<laughs> I mean,
oh,
I'm playing
oh. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
So sad นะ
อืมอืมว่าชื่อรูบี
อืม
Reloading.
I like you อ่ะฮะ อะไรชอบอะไรกูอ่ะ
มาแบบ อ๋อมีดไง
กิน อ๋อ
กูก็มีนะมึงไม่เห็นคงกูบ้างเหรอ
One toxin going up. Don't get in my way.
อ๋อแบ็ค
Reload.
Toxin screen down.
1 HP
Spike down A.
1 HP
One enemy remaining.
ตาย
Cálmate, hotshot.
มึงเขาชอบมีดมึงเกิดกูก็มีนะ ก่อนนั้นน่ะ ไว้หลงบนกู
Joke's over! You're dead!
จบเลย
Placing alarm bot. Bomb buddy out. Grenade!
ถ้าเดินมาไม่ได้เหรอ
ใคร
No.
ไม่เลยค่ะ
Our carrier is dead.
Spike down, attacker spawn.
Huh?
อืม
Turret out.
ใช่ไหม
One in B.
One down.
ใช่ไหม ใช่ใช่ตลาด
One enemy remaining.
ใช่
Last one, last one B.
There.
อ้าว Is that me? อ๋อโอเคมาแบบ
ใช่ที่เขาเอาเพื่อนมีของอยู่
Grenade!
Oh, nice.
Hey, take
ลูกรัก
guys.
จุบมั่ว
Huh? This now? Huh?
Their tech is only as good as their skill.
Wow.
And there we have some beats.
อะไร
I look.
มีดมึงมั้ง
อืม
Wow. Okay. <laughs> A rich girl.
No.
rich girl
Wow.
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาอยู่บนไอ้นี่กู
รู้จัก ลูกสุลต่านอ่ะคุณรู้จักปะ
So Thailand
No
สองคนนั่นแหละ
rich.
no no no
No
กูขโมยเขามา
啊，你是啊？
No I'm rich I'm poor girl.
Grenade!
Spike down A.
อยู่กันสองคนกูตาย
Here comes the party!
อยู่กัน
Plant the spike.
Wait เอ้ยโอ้ up.
Last player standing.
Oh no.
Spike down A. Thrifty.
She's up the ball.
哎呦，
Last round before the
I mean up the block.
Spend those credits.
But it's okay.
Can someone buy me, please? Appreciate it.
You do your best. You do the best.
นี่ไงแล้วกูเลิกแล้วกูแผ่น
ใครมีตู้บีวะ
ฮะ
ใครมีตู้บีวะ
กูเอง
That's
ดีตัว
แป๊บ คนมอง can go A I think.
บีตัวหนึ่ง
วันเอวันเอ
อ๋อ sorry sorry.
เอช็อตวันเอช็อต
A short เหรอ
อืมเอช็อต ไม่เห็นตัวว่า
เพราะว่าอยู่กูล่าสุดที่สี่
One enemy remaining.
Nice เอไม่เหลือใครแล้วเพื่อนมึงมีบอม
last one C last one C
มึงมีบอม
อืมกูรู้ละ กูมีลูกประเขียบ
Spike planted.
พูดไปเหี้ยไอ้ตัดลูกประเขียบคือเหี้ยอะไร
นี่ไง ลูกประเขียบไงเพื่อน
กู search อะกูกู search อะกูแบบ
อ่า
ลูกอะไรนะลูกประเขียบ
ลูกประเขียบ ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยง ลูกประเขียบลูกเลี้ยง
ลูกประเขียบ เจอแต่บักเขียบฝรั่งเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้มิ้นชวนคุยไอ้เหี้ย
Last player standing.
1 HP
บักเขียบไหมล่ะมึง
1 HP.
อืม เออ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 
เอ้ยอย่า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  โง่
Quadruple kill.
Enemy A.
One long, one long, one long, one under, one long.
There. One enemy remaining.
Last one long, last one long, last one long.
พี่ลองพี่ลองพี่ลอง
Wingman's defusing.
There.
Nice one KO
ขอบใจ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 
Nice one KO
ขอบใจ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 
อืม
I surrounded by minha família.
ขอบ ใจขอบใจขอบใจไม่จะเอาไมโกดอะ
We won't lose.
ไม่ไม่ไม่กูมีละ
ถามไม่เฉยไม่ให้หรอก
กูมีน้องคอยาวของกู
ถามไม่เฉยไม่ให้หรอก
กูก็บอกเฉย
ถามไม่เฉยไม่ให้หรอก
ๆเฮ้ยเกียทำไมมึงพักนานจังวะ
Let's choke them.
ชาวนาไม่เอามึงไปไถสักที
<laughs> ไปด้วยกันเลยสามคนตรงเนี้ย
Turret out.
ของจริงของจริง
จะเอาวอลไหม
ไม่เอา
อืม Can go back if you want นะ
Alarm bot out. Placing swarm grenade.
อยู่ที่กลัวที่ไหน
Placing swarm.
มีเอ้ยกูฮิวได้ อ้าว
90, 90, 90.
อ้าว
One enemy remaining.
อ้าว
Spike down A.
เออ
มันเล่นปืนอะไร
เชอรี่
Someone's there.
Satchel out. Satchel out.
เฮ้ย
Wow.
Bogey kill.
อืม
อันนี้มึงทำตัวเองนะ ทำตัวดีๆนะ
Wow. Nice boom boom jump.
Gear up. Stay safe.
ปุ่มปุ่มเชะ
Going back in.
เฮ้ยมึงเอาเชอรี่ไปดิ
เอามาเลย
ไปอย่างเสือขึ้นฟ้าไหนครับ แล้วพี่ขวานตามขึ้นตัวจากกูไง ถ้าเราไม่เชื่อใจกัน
ไปเจอแล้วมึงเนี่ย
ถ้าเราไม่เชื่อใจกันชาวนาจะเอาอะไรไถนาวะเพื่อน
เออแม่ เตะกูไหมเตะกูไหม
ฮะ ไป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 
เตะกูไหม
Bomb buddy out. Grenade!
เพื่อน
ดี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 
เพื่อน
ดีดีดี
เพื่อน
เพื่อน
เพื่อน เฮ้ย
Out of charge.
เฮ้ย Vandal เหรอ
Spike planted.
คือ เวนดอลสีสันมันลาวคือ กูมีเชอรี่นะ ไป
มึงมัน
Last player standing.
ก็ตัก
Woo.
เดี๋ยวจะ มันแกล้งถือลูกซองเข้าไปอ่ะ
มาดิมึงมาดิ มึงมาดิอะ มึงมาดิอะ
One enemy remaining.
ไม่มีเน็ตนะ
No.
โอ้ย
Oh.
มาแบบ
Nice one, nice one.
ฉันไม่อยากได้ออฟซีว่ะ ถ้า
เอาไปไปไหมมึงเอาไหมมึงเอาไหมมึงเอาไหม
ขาย ไม่ถ้าขายปืนจริงไอ้ว่ายุด
เอา ตามพระราชประสงค์
ยุด
ตามพระราชประสงค์ของเพื่อนกูมอบให้ได้ทุกอย่าง
Bomb buddy out.
แม้กระทั่งจะต้องขาย เพื่อแลก
เบา
เฮ้ยไม่ต้องเบาแล้วไอ้เหี้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
Grenade!
เป็นไงล่ะมึง
กลัวแล้ว ไม่มัน
80
เบด
กลายเป็นกู
เบด เบด
เลย
Spike down A.
ยอดนักเบด มันวะ
Under
One enemy remaining.
nice
Reloading.
โอ้เหี้ย
อยู่ล่าสุดอยู่
เออมันอยู่ short อะ
Last player standing.
Satchel out.
ถ้ามันจะสู้กับเพื่อนกูวะเพื่อนกูมันเหลี่ยมหนาเตอะ
ไม่ได้
ดูเข่าเพื่อนดูเข่าเพื่อนกู
ไม่ได้ไม่ได้ โนมเด็ด
ช็อต
30 seconds left.
มึงรู้เข่าเพื่อนกูด้วยเหลี่ยมขนาดนี้
อย่านะ
มึงจะสู้ยังไง
อย่านะ
ของจริงอะเนี่ย
ไม่
จริงเขาบอก ไอ้เหี้ยนี่แม่งควายทองไอ้สัตว์ กันตรงนี้เพื่อน
10 seconds left.
แทนแม่อยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย กูเล่นโอเมนยุคนี้มาก่อนกูเล่นโอเมนยุคนี้มาก่อน
Huh?
Pero like, why can't we just hug it out?
149?
Pinche
อือหือ
Yes
Radiant.
哎，
อือหือ
嗯
เชื่อปะล่ะ
อืม
a lie,
เชื่อปะล่ะเพื่อน
a lie woman，哎，a lie woman，哎，
เอ้ย drop ได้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 มาเอาปืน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  เฮ้ยเอาแวน Vandal ไป นี่
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่
อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ย
ผิดหวังเลย
ควายหลอกกู ควายหลอกกู
อืม
ควายหลอก
มันมีปืนอะไรปะ เว้ย
ว่าเหรอ มันดาช เจอรีบ
หยอดข้าวต้ม ใช่ปะ
哦，嗯。
หยอดข้าวต้ม
เอ๊ะ
Here comes the party!
น้องอยู่เนี่ย
Grenade!
เว้ยไม่
Joke's over! You're dead!
Spike down.
แพ้มันได้ไงวะ
C.
กูแพ้มันได้ไงวะ แมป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 เออ
Crash hit him!
วันเนี้ย
On your left, on your left.
ไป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  ซีลองซีลองซีลอง
เฮ้ยแฟงตัวหนึ่ง
บีมีตัวหนึ่งบีมีตัวหนึ่ง
One behind you อีเทียน One behind you.
One enemy remaining.
Yeah, last one long see.
ขวา
นี่นี่นี่
ปิ้วปิ้วปิ้ ว
30 seconds left.
ปิ้วปิ้วปิ้ว
Last player standing.
Nice one.
Okay.
Nice nice. Good job.
Okay.
เฮ้ยกูน่าจะกอมากหัวเขาดีวะ
Vibe check. We feeling good? Hope so, hope so.
Can I get a drop?
เฮ้ยไม่เอา
ว่าอะไร
ไม่รู้
Can I get a drop?
โอโนโอโนคืออะไรอ่ะ
Motorcycle หรือเปล่า กูไม่รู้กูไม่รู้
กระโปรงเหียน
กูไม่รู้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 เริ่มชอบเลสมากกว่าเลน่าแล้วเว้ยกลับไปเล่นเลสดีกว่า
Go get
มันดี
Okay.
Grenade! Hi!
ชิบหาย ไปละ
อืม
โดดขึ้นโดดขึ้นเซอร์ไพรส์ปะล่ะมึงมาเซอร์ไพรส์ปะล่ะเออเจอพวกกูเซอร์ไพรส์เนี่ย
ควายสองตัว
เจอควายสองตัวเซอร์ไพรส์
Satchel out.
เอช
สองตัวเลยเหรอ
ไม่รู้แต่กูได้ยินแต่
อ๋อ
One enemy remaining. Spike down A.
Oh, nice.
เยอะจัง
เยอะไปเหรอ
Grenade! One down.
มีอีกตัว
กูปาก
Spike planted. One enemy remaining.
Whoa.
Satchel out.
Wow.
จักรยานยนต์ จักรยานยนต์
ไม่ใช่พี่มาได้ไหม
Bomb buddy out. Grenade!
อังกฤษจีนเอาว่าเนาะ
No sweat.
มีอีกตัวหนึง
Shot thrash.
อ๋ออ๋อมองมองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูต้องเยอะกว่าสิวะอย่านะอย่านะ
Still in sight.
อย่าเล่นต่อเลยอย่าเล่นต่อเลยกูเจออย่างนี้กูอย่าเล่นต่อเลย
One enemy remaining.
เฮ้ยไม่ ทำ กู
Last player standing. Spike down mid.
เอ็ดเอ็ด เอ็ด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 พิษ โดนเธอโดนอะไรนะ
ว่ามันเดินออมละ
โหข้างหลังเขาไม่ ดูเอเว่นมาโชว์ปะ
มันเดินอ้อม
A.
It's okay, nice, nice, nice,
ไอโฟน คือเขาต้องการ
nice, nice.
You will not kill my ally.
อะไรอ่ะ ถามว่า ใช้รุ่นอะไร
We do what we do.
ไม่รู้
Get back to chilling.
I am gonna be MVP bro. Stop, stop right there.
My mean is which phone? Which phone do you use?
อ่า
Brand of brand which phone?
What is that?
โฟน you use คืออะไรอ่ะคือเขาต้องการอะไรอ่ะกู งงไปหมดละ
Bomb buddy out.
Yeah. Your phone.
Grenade!
อะไรเงี้ยอ่ะ
Oh, shortly a lot.
There.
Oh,
Oh, 40 my bad. ไอ้เหี้ยเออ
ช็อต
ไม่อยู่นะ
Spike down A.
Nice.
oh,
ช่วยช็อตช่วยช็อต
Area's clear.
แค่เพลงลอง
โหยเนี่ยเศษนิ้วสี่ตัวเลย
แค่ลอง
Enemy A.
Last player standing. One enemy remaining.
ลองลองลอง
อุ้ยอุ้ยบนหัวหรือเปล่า
Clutch.
อุ้ยสวย
ไป
nice.
พี่ชื่อไง
Defenders win.
Hey, GG, yo.
อุ้ยเสียงใครอ่ะ
เสียงกู
เอาเหรอ
จะจีบอะดิง
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอะ